บรรยากาศเช้านี้เนาะ มื้อนี้สิมาถ่ายวิดีโอ ความสะอาดบริเวณวัดบ้านเมืองหงส์ วัดหงส์สุวรรณวาสเนาะ ก็เพิ่นก็ประกาศออกมาเนาะว่าห้ามออกนอกเคหสถาน ประมาณ 1 เดือน ประมาณ 1 เดือนเนาะ ใส่ประกาศก็ประมาณวันที่ 26 ฮอดวันที่ 30 เมษาเนาะ พาเบิ่งรอบบริเวณวัดนี่ละ ความสะอาดเรียบร้อย รอบโบสถ์รอบนั้นเนาะ บรรยากาศเช้านี้ เอ้ย แต่เหลือโตนผู้พี่น้องไทบ้านเฮาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดเนาะ ต้องหยุดงาน บางโรงงานเขาก็ปิด บางโรงงานเขาก็ปิด ถ่ายรูปบริเวณวัด บ่มีหยังหลาย ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ ฝากเด้อ กดแชร์เด้อ พาเบิ่งบริเวณวัดบ้านเฮาเนาะ แม่ออกเพิ่นก็มาวัดหลายคือเก่าล่ะ ศาลา กับบรรยากาศเย็นดีเช้านี้ สิถ่ายประมาณจัก 5 นาทีพอ นี่ฮะ พระเจ้าพระสงฆ์ก็ เพิ่นเขาเจ้าก็สิทำความสะอาดตอนเช้า เพื่อความเรียบร้อยเนาะ เพื่อญาติโยมเข้ามาวัด พระเจ้าพระสงฆ์ก็ทำความสะอาดไว้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอฝากติดตาม กดซับสไครบ์ ติดตามหลายๆ ติดตามเยอะๆ จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ ก็ขอไว้ส่ำนี้ละ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ปลอดจากโรค ปราศจากโรค ปราศหยังไข้โควิดหยัง ขอให้ทุกคนจงปลอดภัย ผู้ใดติดก็ขอให้เป็นกำลังใจ ให้เซาไวๆ เด้อ ส่ำนี้ละ